สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดู ปัญหาที่ต้อง จัดการ อย่างเร่งด่วนนะครับ ถึงจะเสียดายนะครับ แต่ ก็ต้องจำใจลงมือจัดการนะครับ นี่คือต้นทุเรียนนะครับ ต้นแรกอยู่นู่นนะครับที่ออกลูก ชุดแรกนะครับ นี่คือต้นที่สองที่ออกลูกชุดที่สองของสวนนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณสี่สิบวันกว่าแล้ว แล้วเรามาดูปัญหาอะไรกันครับ ครับ ที่ดอกค่อนข้างดกนะครับ เหลือติดลูกห้าลูกนะครับ ตอนนี้จะเหลือกี่ลูก เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับผม นี่นะครับคือต้นที่ ติดลูก ห้าลูกตอนนี้อยู่ครับ เป็นต้นที่สองนะครับ ตอนนี้ก็พบปัญหานะครับ ยอดเริ่ม แทงออกมาแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าทุเรียนของเราจะอยู่ครบซีซั่นหรือเปล่า นะครับ สี่สิบกว่าวันนะครับ นี่ยอดเดิน ยอดเริ่มออกนะครับ นี่ทุกคน นี่นะครับ ยอดเริ่มแทงเริ่มออกนะครับ นะปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น เดี๋ยวเรามาดูนะครับทุกคน ตอนนี้เหลือเอาสี่ลูกนะครับ หล่นไปหนึ่งลูกนะครับทุกคน นี่ หล่นไปหนึ่งลูก ลูกที่งอบิดเบี้ยวนะครับ หล่นไปหนึ่งลูกแล้วนะครับ เหลือสี่ลูก แต่ปัญหาที่เจอ นะครับ ต้องรีบแก้ก็คือ นี่เลยครับทุกคน ทุเรียนสี่สิบกว่าวันเจอปัญหานี้ครับ อย่างนี้ครับ อย่าปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวลาม เข้าต้นนะครับ เดี๋ยวลามติดลูกอื่นนะครับ อันนี้ก็คือ เป็น ท็อปนะครับ ที่ลูกนะครับ ไฟท็อปเทอร่านี่เองนะครับโรคที่ชาวสวนทุเรียน กลัวนะครับ และทุกคนก็ต้องเจอนะครับโรคนี้มันเป็นโรคประจำของทุเรียนนะครับ เชื้อราไม่ดีนะครับ เข้าทำลายลูกนะครับ นี่ครับทุกคน เป็นอยู่สองลูกนะครับ เราต้อง จำใจตัด เอาไปเผาทิ้งนะครับ ลูกก็สวยเลยนะครับ ลูกนี้ทรงสวยเลยนะครับ เป็นด้วยกันสองลูกนะครับทุกคน นี่หนึ่งลูกแล้วก็ด้านบนหนึ่งลูก มาดูตัวด้านบนครับ เป็นไฟท็อปทราหรือท็อปลงลูกนั่นเองทุกคน รู้สึกเสียดายนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่ลูก ต้องจำใจตัดออกอีกสองนะครับต้นนี้ก็จะเหลือแค่สองนะครับ ปัญหาก็คือ ยอดเริ่มมานะครับไม่รู้ว่าเขาจะร่วงวันไหนนะครับ เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับทุกคน นี่นะครับ ท็อปลงลูกนะครับ ต้องรีบตัดออกนะครับ เดี๋ยวเขาจะลาม ไปที่อื่นนะครับทุกคน นี่นะครับ ไฟท็อปทล่า ท็อปลงลูกนั่นเองครับทุกคน นี่เดี๋ยวเราต้องตัดออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดออกกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะผ่าดูด้านในนะครับว่า จะมีลักษณะอย่างไร ตัดครับ นี่ครับทุกคนตัดออกมาแล้ว ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ท็อปลงลูกนะครับทุกคน เดี๋ยวจะไปลองผ่าดูนะครับ นี่ครับทุกคนแกะดู แกะดูอย่างนี้ แกะอย่างนี้มันก็ ยังไม่ลงลูกนะครับเป็นแค่ปลายหนามนะครับทุกคน ที่มันเกิดลักษณะนี้นะครับตอนนั้น ช่วงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับช่วงนั้น น่าจะรดน้ำไม่พอนะครับ และทำให้บริเวณนี้มันจะ แบบ แดงหมดเลยนะครับหนามมันจะแดงนะครับ บริเวณนี้นะ เดี๋ยวอีกหนึ่งลูกนะครับผมจะลองแกะหนามอย่างนี้นะครับ เอ่อเผื่อ เผื่อมันจะหายทุกคน นะ เราก็ทำเป็นทุเรียนไร้หนามไปเลยนะครับ แกะอย่างนี้นะครับ น่าจะ เนี่ยครับมัน ลงที่ปลายหนามนะครับ เชื้อท็อปนะครับ แกะออกอย่างนี้หายหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับแต่ลูกนี้ตัดสินใจตัดออกมาแล้วนะครับ อีกลูกหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไว้นะครับ มันเป็นไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวผมจะลองแกะน้ำออก เพื่อนๆรอติดตามนะครับว่า มันจะลามหรือเปล่า นะครับยังไงมันก็ ยอดอ่อนออกนะครับ แล้วก็ ยอดอ่อนออกมันก็เสี่ยงต่อการร่วงหล่นอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะน้ำออกอย่างนี้นะคุณ เออเราจะลองแกะน้ำออกนะครับ ดูว่า ตัวท็อปปลายน้ำนะมันจะลงลูกหรือเปล่าครับเราจะแกะออกอย่างนี้เลยนะครับ เราจะแกะออกอย่างนี้นะครับทุกคน เราจะแกะออกอย่างนี้เนี่ย อันนี้คือลองลองแกะนะครับอู้เสียดาย ลูกนี้ผมตัดลงมาแล้วนะครับ ถ้าไม่ตัดผมจะลองแกะออกนะครับทุกคน ทำเป็นทุเรียนไร้หนามดูนะครับ ดูนี่ ท็อป ยังลงไม่ถึงตัว เนื้อนะครับน่าจะอยู่ที่ปลายหนามอยู่ เดี๋ยวลองผ่าดูด้านในนะครับ ตอนนี้ผมก็ผ่าดูด้านในแล้วนะครับทุกคน ว่ามันจะลามเข้าลูกหรือเปล่า เนี่ยด้านในก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน มันน่าจะเป็น ท็อปนะครับอยู่ที่ปลายหนามอยู่นะครับถ้าเราแกะออก ก็น่าจะมีโอกาสหายได้นะคุณ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ อีกหนึ่งลูกผมจะลองดูนะครับข้างในขาวสวยเลยนะครับกำลังสร้างเม็ดเลยนะครับประมาณสี่สิบ สี่สิบสามวันได้ รุ่นนี้ เนี่ยกำลังสร้างเม็ดนะครับทุกคน กำลังสร้างเม็ดอ่อนๆอยู่ เนี่ย นี่ครับ กำลังสร้างเม็ดเลยนะครับ มันเป็นท็อปนะลงปลายหนามนะ ผมกลัวมันลามนะก็เลย ลองตัดออกดูครับทุกคน เดี๋ยวอีกหนึ่งลูกนะผมจะลองแกะแบบนี้นะทุกคน แกะเปลือกออกนะครับ จะลองแกะเปลือกออกนี่ เนี่ยครับอีกลูกหนึ่งนะครับ ตอนแรกนะตอนแรกนะมันแดงทั้งแถบเลยนะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะร้อนแรงแล้วก็น้ำน้อยนะครับ ทำให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะครับ แกะบริเวณที่ มันแดงๆนะครับ มันเหมือนโดน เป็นท็อปแล้วก็เป็น ลาขาวๆนะครับทุกคน เราจะลองแกะออกดู แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ฉีดยารานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหายหรือเปล่าทุกคน มันเป็นไม่เยอะนะครับทุกคนผมก็เลย ไม่ได้ตัดออกนะครับ ตัดออกไปหนึ่งลูกครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาแกะน้ำออกกันหมดดูดิ มันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เนี่ย มันจะเป็นทุเรียนไร้หนามหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งครับผม นี่บริเวณที่เป็นท็อปนะครับแดงๆเดี๋ยวเราจะขูดออกให้หมดครับทุกคน แล้วก็พ่นยาราป้องกันเชื้อราครับผม เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นไม่เยอะนะครับทุกคน ถ้าเป็นเยอะนะครับ ถ้าเป็นเยอะเนี่ยก็น่าจะตัดออกอันนี้มันเป็นนิดเดียวนะครับ ก็เลยจะลองดูนะครับทุกคนว่าจะหายหรือเปล่า มาลองลุ้นกันครับ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ เอาหนามออกทุกคน นี่ครับ กลายเป็นทุเรียนไร้หนามเลยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ไอตัวท็อป ที่เป็นบริเวณนี้เขาจะมีการ ลุกลาม หรือ มีแผลที่ใหญ่ขึ้นหรือเปล่าหรือจะหายเลยหรือเปล่าหรือยังไงนะครับเพื่อนๆรอติดตามดูนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำตามนะครับผม ก็ อย่าเพิ่งเชื่อคนอื่นนะครับจนกว่าเราจะลงมือทำ แล้วเจอกับประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับ บริเวณ ที่เป็นท็อปนะครับเป็นหนาม ลูกนี้มันเป็นนิดเดียวนะครับผมเลยแบบ เอออยากอยากทดลองดูนะครับ พอลองแกะ หนามออกปรากฏว่ามันไม่ได้ลามลงไปในลูกนะครับมันเป็นแค่ ท็อปปลายหนามนะครับทุกคนผมก็เลยลองแกะออกดูนะครับทุกคน อ่ะเผื่อมันจะหายนะครับเดี๋ยวเราจะพ่น ยากำจัดเชื้อราท็อปนะครับ ใส่ลูกเข้าไปนะ ยังไงมันก็อาจจะร่วงนะครับทุกคนเพราะ ใบเริ่มกลางแล้วอายุประมาณสี่สิบสามวันนะครับกำลังสร้างเม็ดกำลังมีเม็ดนะครับทุกคน กำลังสร้างเม็ดเป็นวุ้นขาวๆนะครับ จากที่ผ่าให้ดูนั่นแหละครับรุ่น สี่สิบสามวันนะครับตอนนี้หญ้ายอดก็เริ่มไหลนะครับทุกคน ก็พ่น ปุ๋ยไปหนึ่งรอบแล้วนะครับศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่นะครับ เราจะไม่พ่นยากำจัดแมงนะครับทุกคน เราจะปล่อยให้ แมลง หรือศัตรูเข้าทำลายใบนะครับเพื่อลดการแย่งอาหารนะครับทุกคน นี่ใบเราก็เนี่ย มีอะไรมากินแล้วนะครับใบครับเราก็จะไม่ได้พ่นยานะครับต้นนี้ใบเราจะไม่ได้พ่นยานะครับเราจะปล่อยให้ ศัตรูของ ทุเรียนนะจัดการใบอ่อนนะครับทุกคน เราก็ฉีดศูนย์ ห้าสิบสอง สามสี่นะครับเร่งให้แก่ไวนะครับให้ใบเขามีโครงสร้างที่เล็กนะครับ เพื่อจะ ทำการ ดึงอาหารมาให้น้อยที่สุดนะครับให้ทุเรียนของเราได้รับสารอาหารเต็มที่ทุเรียนของเราอาจจะไม่ร่วงก็ได้นะครับทุกคน นี่ต้นนี้เหลือสามลูกนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับทุกคน นี่ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดูท็อป นะ อันตราย ที่ชาวสวนทุเรียนต้องเจอนะครับท็อปไฟทอปธอร่านะครับเข้าลูกนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตัดออกไปหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็เหลือไว้หนึ่งลูกนะครับ ก็เอาน้ำออกให้หมดนะครับดูดิท็อปมันจะ ลามหรือเปล่านะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เพื่อนๆทางไหน สนใจก็อย่าลืม กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูไอ ตัวที่แกะหนามออกนะครับสภาพมันจะเป็นยังไงนะครับท็อปจะลามหรือเปล่าหรือจะหายหรือเปล่าหรือจะเป็นหนักกว่าเดิมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะที่ช่องเกษตรไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ